ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ทำกับข้าวกันเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็
เราจะรับประทานแล้วครับ เราไม่ไหวแล้วครับบ่ายสองแล้วครับ
เราเป็นลมอีกแล้วครับ
<laughs> กินข้าวตากแดด
นี่ เรามีกันนะ
กินข้าวตากแดดนี่ข้าวอ่ะ พอป่ะ
อ๋อข้าวกินเยอะไม่เด้อตะกี้
มากินข้าวกันครับ
ตัดให้มึงอยู่ เอ้ย
ตำ ตำอะไรอีกอ่ะ
เอามึงบอกตำถั่วเขาก็ตำอยู่แล้ว
นี่ไงก็ถั่ว
ไม่ใช่มันตำแล้วกำลังโขกอยู่เนาะเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นปลาสด
เอา ตำเผ็ดๆหนึ่ง
ปลาปลาสดนะครับ
สดจริงๆนะครับ
ไม่เอาไม่เอาเอาปลาเกยปลาเกยปลาเกยเลย
<laughs> นบี้นบี้เขามากแน่ครับนบี้อ่ะ เราเยา
น้ำมันอยู่
นะครับเป็น
มีมีด้วย
นะครับ เป็นบรรยากาศกินข้าวในเรืออีกแล้วนะครับก็ ชุด มานะครับนี่นี่ชาญนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ เราก็จะมาตกปลาเล็ก
ปลากรอบสะใจมาก
อ่านะครับ
กรอบไหม
ตก นะครับ ตกปลาลอยสายเหมือนเดิมหน้าอ่าวนะครับ บ่ายสองโมงแล้วครับข้าวเช้าครับ
เดี๋ยวรอมาที่หนึ่งท่านนะครับ
อ่าจะที่จะทางเขาหน่อย ให้ยังไม่ได้เรียกเราบอกเออเราบอก ฮะให้แม่นั่งเราบอก อืมกินน้ำกันรถผ้าเดียวกันเหรอมันยังหักกัน ไปเลยครับ เชฟเชฟ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมเอานี่ออกน้าไปนั่งนู่นเดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้ อืม เอาเทเลยคนละข้างคนละข้าง อืมโอ้ อลังการงานสร้างอืม เชฟมาเองครับ ที่บ้านขายส้มตำครับฝาก นะครับแวะไปแวะผ่านไปผ่านมานะครับแวะซื้อด้วยนะครับอ่า <laughs> บ่แม่นของเฮาดอกมันบอก เออ เอาสากกันไปน้ำแหน่สัน สิโยนก็บอกนะสิมากดาวไว้ เออมันจะจะยังสิได้เห็น การมากินส้มตำลูก
มาปลามา
มาซดส้มตำกันแล้ว บรรยากาศข้ากันอย่างเงี้ยครับบ้านๆนะครับชีวิตในเรือก็แบบนี้แหละ จะแซ่บคนยังแหละหิว
กลางแดดอ่ะ
แบบนี้แหละ
มา
กินกินข้าวตากแดด
มานั่งนี่มา
นะครับมา อืม
นี่บอกมีปลาร้านี่มีปลาร้า
ส้มตำกับปลาทอดมันก็เข้ากันเนาะ อืม
อันนี้ไม่มีปลาร้านี่มีปลาร้า
เอาลูก นี่ครับทอดกรอบๆสดน้ำ อืม ร้อนหิว
ขากลับเราไม่ต้องอ้อมใช่ไหมแต่
ฮะ
ขากลับเราไม่ต้องอ้อมนะ
อ้อมมามา
ไม่แทงตรงเลย
ไปแล้วนี่
ไล่ก็ไม่หนี
ไปแล้วเนี่ย
เอา
กลับแล้วป่านนี้
หมดเวลาแค่สองชั่วโมงนะ
ไม่เข้า
ให้เราวิ่งอ้อมดูดิ
ไม่เข้าก็จอดรอใช่ไหม
หืม
ไม่เข้าก็จอดรอ
<laughs> ไม่เขาจอดรอตกปลางคืนต่อเลย
มาได้
อืม ผูกไว้แน่อย่าถิ่มไรสมองแพงเลย ไม่อยากเลย
ไม่ต้องมาได้หรอก
อืม ต้องให้ตกปลาไม่อยากนะ มันมีเหี้ยหมึกที่หรอ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ เด้อลองเด้อ แซ่บ มา
เจ็บสะใจ
อันนี้อะไรไม่ใส่ปลาร้านี่
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ล้าอันนี้ไม่ล้า
ปลาพ่วงเดียวเลยแค่นั้นเลยเนาะ
อืม อืม ทอดทั้งตัวครับอร่อย แบบหลายเชฟเรายัง ไม่พูดไม่ยาเลยหิว
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ไม่รู้
เรือได้
ดึงอยู่ในหัวเรือเนี่ย ท้ายเรือมากิน
กินหัวเรือ
เหรอ
ท้ายเรือไม่กิน
ไม่ดึงไม่เสีย
ไม่ ข้างหลังไม่ได้เฮกับเขาเลย
ได้ดึงไม่เสีย
ไม่ไม่ไม่ถ้าปังเดียวอยู่งั้นเราน็อกเลยนะ
หมัดเดียวจอด เอ๊ะ
<laughs> ไม่เห็นนะคะนั้นเห็นไหมมันเป็นน็อกตอนเย็นนู่นน่ะ
ไม่ดึงไม่เสีย
อืม
เนี่ยกี่ขวดแล้วเนี่ยรับไปเนี่ย นี่นี่ดึงหลุดไปกี่ไม้เนี่ย เฮียเราเนี่ย เฮียมอบตัวไม้ดีหมดไปกี่ไม้แล้ว
อืมไม่รู้ถ่ายคลิปไปแล้วโดนแน่
สาม โอ้
บอกว่าถ้าเอาไอ้เลงขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเสียเขาสะบัดทิ้งหมดเลยสองตัว
ไอ้นี่บอกว่า โหมันไม่เสียบเสียบไม่ต้องผมอย่างเดียวเลยวะ
<laughs>
ไม่ใช่มึงได้วัด
กูพูดไปกูขยับตัวยังไม่ทันอะไรมันเด็ดแล้ว
อืม
มีข้างเลย
ก็เขาตีลังกาเขาวัดเบ็ดยังไงเขาหันหน้ามาฝั่งนี้เขาวัดเบ็ด ไปทางหนึ่งคนไปทางหนึ่งโอ้โห
ช่วงจังหวะหันมาพอดีเลยนะ
มาแค้นตรงไหนไม่แค้นมาแค้นตรงปลาหลุดด้วยนี่ดิ ไม่เห็นอ่ะ
อืม เราอิ่มอ่ะวันเนี้ย เราไม่ได้วัดเลย
อืม อือดูครับแป๊บเดียว ครับนะ นี่บรรยากาศเนาะ
จับเยอะ
ครับ
มันจะเข้าเลย
อืม
ถ้าแบบนี้เศร้าตอนที่เรือออกมา กินอร่อยกว่านี้อีก
เรียบร้อยครับ
เรียบครับร้อย
อืม เป็นไงครับแป๊บเดียว กินข้าวอย่างนี้แหละ กินข้าวตากินข้าวป่าก็แบบนี้แหละ เรียกกินข้าวป่า ทั้งทั้งทางที่กินข้าวทะเลก็บอกว่ากินข้าวป่า เปลี่ยนสถานที่มันก็แซ่บหลายแบบนี้แหละครับ อร่อยก็อร่อยเผ็ดก็เผ็ด ทำอย่างกับพริกไม่ได้ปลูกนี่ทำอย่างกับพริกปลูกเองอ่ะ
เราจะไปไหน
อืม นี่เหรอ ก็ต่อยแข็ง
ไม่ได้โคตรใจอ่ะ
เดินหน้าอยู่เดินหน้าอยู่
ปล่อย
นะครับ ก็เป็นเพียงบรรยากาศกินข้าวในเรือครับ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะตกปลาต่อ
อุ้ยไม่สายมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยวะ
ปล่อยไหมครับ ปล่อยไหม
เก็บปล่อยใหม่ปะ
ไม่ได้หรอก
นะครับหลังเอิ่มแล้วได้ไปตกปลากันครับ ติดตามชมต่อไปกันผม